ตำนานสัตว์หิมพานต์ ราชสีห์ กำเนิดและรูปลักษณ์ ตามคติไตรภูมิพระร่วงราชสีห์ไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียว แต่แบ่งออกเป็น4ตระกูลใหญ่ๆตามสี และลักษณะการกินอาหาร ซึ่งแต่ละชนิดก็มีลักษณะพิเศษแตกต่างกันไป ไกรสรราชสีห์หรือไกรสรสีหาเศร้าเป็นราชสีห์ที่มีฤทธิ์และอำนาจสูงสุดในบรรดาพวกเดียวกันมีกายสีขาวเหมือนหอยสัง แต่มีริมฝีปากเล็บเท้า และขนแผงคอเป็นสีแดงเหมือนผ้ารัตนกัมพลกินเนื้อเป็นอาหารและมักถูกเรียกว่าราชาแห่งป่าหิมพานต์ บัณฑุราชสีห์ราชสีห์สีเหลืองทองเป็นสัตว์กินเนื้อ กาฬสีหะราชสีห์สีดำสนิทกินพืชเป็นอาหาร ติณสีหะหรือติณราชสีห์เศร้าราชสีห์สีแดงมีเท้าเป็นกีบเหมือนม้าแต่กินหญ้าเป็นอาหารคำว่าตินแปลว่าหญ้า ที่อยู่อาศัย ราชสีห์ทั้งสี่ตระกูลจะอาศัยอยู่ในถ้ำทองคำกลางป่าหิมพานต์ซึ่งเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และมีพลังงานสูงสอดคล้องกับสถานะที่เหนือกว่าสัตว์ทั่วไป กำลังและอำนาจ ราชสีห์มีอำนาจและอานุภาพที่โดดเด่นมากจนเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และอำนาจที่ควบคุมทุกสิ่งได้ บรรลือสีนาฏ เมื่อไกรสรราชสีห์คำรามเสียงจะดังกึกก้องไปไกลถึง3 โยชน์ประมาณ48 กิโลเมตรซึ่งเสียงนี้มีอานุภาพทำให้สัตว์ทั้งหลายในป่าตกใจกลัวจนต้องหลบหนีไป เป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ ราชสีห์ถูกยกย่องให้เป็นราชาแห่งป่าไม่เพียงเพราะพละกำลังแต่ยังรวมถึงความสง่างามและความน่าเกรงขามที่แผ่ออกมา สัญลักษณ์ทางศาสนาในพระพุทธศาสนามีการเปรียบเทียบพระพุทธเจ้ากับราชสีห์ในแง่ของความกล้าหาญและความไม่หวั่นไหวเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูหรืออุปสรรคใดๆเปรียบดั่งราชสีห์ที่คำรามแล้วไม่มีสัตว์ตัวใดกล้าเข้าใกล้ เป็นสัญลักษณ์ของแผ่นดินในวัฒนธรรมไทยราชสีห์ถูกใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปกครองและแผ่นดินเช่นตราประจำตำแหน่งของสมุนายกเทียบเท่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน และตราของกระทรวงมหาดไทยซึ่งสื่อถึงอำนาจและหน้าที่ในการปกครองดูแลบ้านเมือง โดยสรุปแล้วราชสีห์ในตำนานหิมพานต์คือสัญลักษณ์ของอำนาจความกล้าหาญและความสง่างามที่เหนือกว่าสัตว์ใดๆซึ่งไม่เพียงแค่เป็นนักล่าที่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังมีสถานะเป็นราชาผู้ปกครองและคุ้มครองป่าหิมพานต์อีกด้วย